สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน การใช้โปรแกรม VSCO เพื่อปรับภาพให้ได้เหมือนกับโทนที่อยู่ใน Facebook นะครับที่โพสต์ลงไป ก่อนอื่น มาดูภาพกันก่อน นะครับ ภาพนี้ ถ่ายตอน 6 โมง ประมาณ 6 โมงนะครับ ซึ่ง ถ้าจะปรับให้เหมือนกับภาพตัวอย่างเนี่ย ต้องดูทางของแสงนิดนึง โดย ภาพนี้ก็คือวางแก้วไว้ที่หน้าต่างเป็นกระจกมีแสงเข้าด้านหลัง แล้วก็มีไฟจากในร้าน ส่องเพื่อเปิดเงา นะครับ อันนี้คือภาพที่ทำเสร็จแล้ว ส่วนอันนี้คือภาพต้นฉบับ ซึ่งเป็นภาพที่ได้จาก กล้องจริงๆนะครับ preset ที่ใช้ก็จะเป็น A6 โดยปรับระดับความเข้มไว้ประมาณที่ 7-8 ระดับ อันนี้ก็เลือกไปที่ 7.8 เพราะว่าปกติ A6 แล้วมันจะอมเหลือง เยอะไปหน่อย ซึ่งขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน นะครับ คราวนี้ ปรับอะไรบ้างอื่นๆ ก็มาดู รูรับแสง เนื่องจาก ถ่าย เวลาค่อนข้างจะ เป็นช่วงเย็นมากๆ 6 โมง แสงค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ต้องปรับรูรับแสงเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ปรับไว้ที่ประมาณ+2 จากนั้น ปรับ คอนทราสต์เพิ่มนิดนึง เพราะว่าอยากให้ ความเปรียบต่างของ ตัวขอบของวัตถุเนี่ยมันชัดขึ้น นะครับ จากนั้น ก็อยากให้มันมีความคมมากขึ้น ก็จะมาปรับ ความคมชัดของภาพเนี่ย เพิ่มขึ้นมาที่+4แล้วก็ มาเพิ่มเงานิดนึงครับ เปิดเงาตรงก้นแก้ว แล้วก็ตรงปากแก้ว นะครับ แล้วก็ตรงขอบหน้าต่างเพื่อให้เงาเนี่ยมันไม่จมหายลงไปในภาพนะครับ จากนั้น ก็มาลดอุณหภูมิให้ไปทางโทนฟ้าเล็กน้อย เพราะว่าถ้าเกิด ติดสีเหลืองไปเนี่ยก็จะ ไม่ได้ตามโทนที่ต้องการนะครับ แล้วก็ เพื่อให้มันออกเป็นแนวฟิล์มนิดนึงก็จะมาเพิ่ม grain อันนี้ก็บวกไปที่ 3 ประมาณ 3.3 หรือว่าอาจจะเป็น 4 ก็ได้นะครับ ก็จะได้ grain เม็ดใหญ่มากขึ้น แล้วมีอะไรอีกบ้าง อ่ะ ปรับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูก่อนแล้วก็หลัง นี่คือก่อนนะครับ นี่คือหลัง โอเค ขอให้สนุกกับการใช้โปรแกรม VSCO Cam นะครับ